สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Choco Peem นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่เราก็ชื่อพีมนะ ตอนนี้อายุ สิบเก้า ก็ยินดีที่ได้รู้จักกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องพีมด้วย ส่วนใครที่กลับเข้ามาดูกันอีกครั้งก็ขอบคุณมาก ที่ยังเข้ามาดูคลิปพีมอยู่นะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน วันนี้เนี่ยพีมก็จะมาป้ายยาสกินแคร์ ซึ่งน้องตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเซรั่มที่ช่วยเรื่องสิว ไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตัน สิวผด สิวอักเสบ หรือคนหน้ามัน รูขุมขนกว้าง ผิวแพ้ง่าย มารวมกันตรงนี้ได้เลย พีมขอเกริ่นอย่างรวดเร็วก่อนนะว่าพีมเป็นคนที่ไม่ได้เป็นสิวหนักมากเป็นหลุมสิว หรือเป็นสิวแบบสเตียรอยด์แต่จะเป็นคนที่สิวอะชอบขึ้นง่าย เป็นพวกแบบสิวผดสิวแดง โดยเฉพาะเวลาออกไปข้างนอกคือใส่แมสบ่อย แล้วมันก็เกิดความอับความหน้ามันก็สะสมสิ่งสกปรกอยู่ในนั้นแบบหลายๆชั่วโมงอะเออกลับมาก็คือสิวก็คือขึ้น ขอให้เป็นผดสักนิด ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยากจะมาแนะนำในวันนี้นะคะน้องก็คือเป็นเซรั่มเข้มข้นพามพา Plantnery Tea Tree Probiotic Intense Serum ซึ่งเป็นเซรั่มฆ่าเชื้อสิว โปรไบโอติก หรือจุลินทรีย์ธรรมชาติที่ดีต่อผิว สิวหายไม่ทำให้ผิวบาง แล้วก็ไม่ไหม้ไม่แสบไม่แดงด้วย ทีนี้ทุกคนก็พอจะรู้ธีมหลักของน้องแล้ว เรามาลงลึกที่รายละเอียดของสิวกันดีกว่า ถามว่าคนที่เป็นสิวอักเสบ สิวอุดตันใช้ได้ไหมคะ อ่ะ ใช้ได้ค่ะ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะไปลดแบคทีเรีย P. acne ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดสิว นอกจากนั้นเนี่ยน้องเขาก็คือมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อสิวด้วยนะ เคยเป็นบ้างที่แบบสิวหายแล้วก็เป็นใหม่สิวหายแล้วก็เป็นใหม่อยู่ที่เดิมอะเพราะอะไร เพราะสิวเราหายแต่เชื้อที่ทำให้เกิดสิวอะมันยังไม่ไปไหนเว้ย ดังนั้นเนี่ยก็จะไปหยุดวงจรการเกิดปัญหาสิวซ้ำซากของเรานั่นแหละ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเป็นสิวได้ง่ายเนี่ยก็คือความมัน ยกตัวอย่างเลยนะพีม พีมเป็นคนที่มัน T-zone สิวขึ้นประจำ ซึ่งจุดเด่นของสารสกัดในเซรั่มตัวนี้เนี่ยก็คือจะไปลดน้ำมันส่วนเกินบนชั้นผิวเราทำให้เกิดการแบบสะสมหรือความมันความหมักหมมแบคทีเรียเนี่ยน้อยลงเนาะ ไม่ได้มาแค่นี้นะ ก็คือมีคุณสมบัติในการไปช่วยบรรเทาแล้วก็รักษาพวกรอยต่างๆจากสิวด้วยนะเออปิดท้ายแบบสวยๆอะไรอย่างนี้ คือซองเดียวมีคุณสมบัติหลายอย่างมาก คือไม่ได้มาแค่ฆ่าเชื้อสิว ไม่ได้มาแค่รักษาสิว แต่ก็คือมันก็จะไปช่วยในการลดแผลรอยที่เกิดจากสิวต่อด้วย แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้น ครั้งหน้าเนี่ยเราก็จะเป็นสิวได้ยากขึ้นเนาะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ใครที่คิดว่าโอเคฉันเป็นคนผิวมันง่าย สิวขึ้นง่าย หรือว่าออกไปข้างนอกบ่อยๆ แล้วไปเจอพวกมลภาวะอะไรแบบเนี้ย น้องตัวนี้ก็คือตอบโจทย์นะ แล้วก็ใครที่ผิวแพ้ง่ายแล้วกังวลว่าเฮ้ยฉันจะใช้ได้ไหม คือใช้ได้เพราะว่าสารสกัดของเขาเนี่ยไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมพาราเบน ซิลิโคน แล้วก็สีสังเคราะห์ สารสกัดเขาเนี่ยมาจากธรรมชาติทั้งหมดเลยเนาะ ก็ตามชื่อเนาะแบบ Plantnery อะไรเงี้ย เออ แบรนด์เขาก็ดูมีความออร์แกนิก มีความธรรมชาติอะไรอยู่แล้ว ดังนั้นผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็คือไม่ต้องกังวลเนาะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเราก็แบบ อุ๊ย น่าซื้อจังเลยค่ะ ซื้อได้ที่ไหนคะ ราคาเท่าไหร่ ก็คือง่ายมากทุกคน หาซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาในราคาเพียง สี่สิบเก้า บาท ซองละ สี่สิบเก้า บาทได้ เจ็ด มิลลิลิตร ซึ่งพิมพ์ว่ามันเป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายจับต้องง่ายมากเลยนะโดยเฉพาะนักศึกษาวัยรุ่นวัยเรียนแล้วก็มันมาในรูปแบบของซองที่หาซื้อได้ง่ายพิมเข้าใจนะว่าการที่เราจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยบางทีเราก็อยากได้ที่มันมาในซองเล็กๆก่อนเพราะว่าเราไม่เคยใช้เราอยากลองใช้ก่อนใช่ไหมเออนี่เขาก็ทำแบบเป็นซองมาให้นะไม่ต้องซื้อเป็นขวดเซรั่มแถมยังราคาถูกด้วย สี่สิบเก้า บาท แล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วยทุกคน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา คืออยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆเพราะว่าบางทีของดีๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงนึกออกปะเออส่วนวิธีใช้ก็คือง่ายมากเราใช้แค่สองครั้งเช้าเย็นหลังล้างหน้าเสร็จส่วนตัวพีมนะพีมจะเป็นคนที่ล้างหน้าเสร็จพีมจะไม่ลงเซรั่มเลยพีมจะทาโทนเนอร์ก่อนเช็ดหน้ากับโทนเนอร์ก่อนแล้วก็ค่อยลงน้องตัวนี้ซึ่งเนื้อไม่เหนียวเหนอะหนะซึมง่ายเบาบางถ้าสมมติว่าใช้ตอนเช้าก็ใช้ได้นะไม่ต้องกังวลแบบเดี๋ยวออกไปข้างนอกไปเจอแดดหน้าเยิ้มเปล่าไม่คือเบามากซึมเร็วมากพีมใช้เป็นตัวแรกๆเลยนะเวลาลงสกินแคร์หลังจากนั้นเนี่ยค่อยตามด้วยพวกสกินแคร์ที่เนื้อหนักๆต่อๆไปจบ part หนึ่งของวิดีโอกันแล้วนะคะต่อมามาขึ้น part สองกันเถอะก็คือวิธีที่พีมใช้ในช่วงเครียดเพื่อที่จะกู้ไม่ให้หน้าโทรมหรืออย่างน้อยก็คือโทรมน้อยที่สุดละกันเวลาเราเครียดเรียนหนักเงี้ยคือเราไม่สามารถรักษาให้หน้าเราดูสดใสดู bright ได้ตลอดเวลานะคะแต่มันก็จะมีวิธีที่ช่วยไม่ให้มันแย่ไปมากกว่านั้นนึกออกปะหลักๆเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสาม trick ที่ทีมใช้ด้วยกันซึ่งทั้งหมดนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แหละแต่อาจจะมองข้ามกันไปมาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยที่ทีมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่รู้นะว่ามีใครรู้สึกอย่างนี้ไหมก็คือเรื่องของการไถมือถือทำให้หน้าโทรมโดยเฉพาะตอนเช้าหลังตื่นนอนคือพิมสังเกตนะว่าวันไหนอะถ้าตื่นนอนมาแล้วไถมือถือเลยแล้วไถยาวด้วยอะคือเหมือนหน้าเรามันจะโทรมตั้งแต่เช้าอะแล้วแบบไปอาบน้ำล้างหน้าลงสกินแคร์อะไรเสร็จมันก็แบบดูดีขึ้นมานิดนึงแต่มันก็ยังโทรมๆดูหน้าเหนื่อยๆตาดำๆหน้าหมองๆอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งวิธีแก้ของพีมอะพีมไม่ได้ตัดเลยนะมันทำไม่ได้พีมก็เลย limit ตัวเองไถแค่ครั้งละ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงถ้าบังคับจิตตัวเองได้ก็ยังไม่ต้องไถนะคะไปทำอย่างอื่นก่อนไปยืดเหยียดตัวเองไปกินน้ำอะไรอย่างงี้ก่อน trick ที่สองก็คือไม่ว่าเราจะยุ่งแค่ไหนเวลาน้อยแค่ไหนแต่ขอเถอะอย่าข้าม skincare routine ของเราคือเราไม่จำเป็นต้องแบบไปมาร์กหน้าไป scrub หน้าเราก็แค่ทาครีมเช้าเย็นแบบปกติที่เราทำทุกวันอะนึกออกปะเพราะว่าช่วงที่ครีมเรียนหนักช่วงใกล้สอบบางทีเรารีบอาบน้ำก็อาบเร็วล้างหน้าก็ล้างเร็วเวลาลงครีมเนี่ยสมมติว่าปกติมีสี่ขั้นตอนเราก็จะลดเหลือแค่สองขั้นตอนซึ่งลงไปสี่มันก็ไม่ได้เสียเวลาขนาดนั้นเลยนะคืออย่างน้อยเราไม่มีเวลามาร์กหน้าแต่ขอให้อย่า skip skincare routine นะแล้วก็อันนี้อีกอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าอุปทานไปเองหรือเปล่าวันไหนตั้งใจล้างหน้าตั้งใจลงครีมค่อยๆล้างแล้วก็เราแบบ feel จริงๆที่มือเราสัมผัสหน้ามันรู้สึกว่าผิวเรามันดูอิ่มเอมกว่าปกติไม่รู้นะว่าอุปทานไปเองหรือว่ามันมีผลคือเหมือนเวลาล้างหน้าอย่างเงี้ยถ้าวันไหนพิมรีบแบบล้าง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 ทาครีมก็ทาทาทาแบบขอให้เสร็จอ่ะมันจะรู้สึกครีมมันไม่ค่อยซึมลงผิวขนาดนั้นอาจจะแบบผิวเราอารมณ์ดีตามเราหรือเปล่าไม่รู้เนาะมันก็อาจจะมีผลนะเรื่องเครียดเรื่องอารมณ์อะไรเงี้ยก็มีผลกับความโทรมความกระจ่างใสความใสของผิวเราอย่างที่สามอย่างสุดท้ายนะคะอาหารคนฟังแล้วก็แบบ รู้แล้วเขาก็พูดกันมาทั้งหมด อยากให้ pay attention นิดนึงช่วงเครียดอะไรเงี้ย คือมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะไปกินของที่ประโยชน์น้อย อย่างเช่น น้ำตาล ขนมของมันของทอดก็มันอร่อยนึกออกปะกินแล้วมันมีความสุข สิ่งที่เอฟเฟกต์แรงมากกับพี่ก็คือของทอดของมันที่แบบ high fat จริงๆอะกินแล้วพี่แบบสิวขึ้นเลย แล้วก็อย่างน้ำตาลอย่างเงี้ย คือถ้ากินในปริมาณมากอะใต้ตาพิมคล้ำแล้วก็ง่วง ประเด็นคือเป็นคนใต้ตามีปัญหาอยู่แล้วไง พิมก็เลยถ้าอยากกินกิน คือไม่ได้บอกว่าห้ามนะ นึกออกปะเพราะว่าช่วงเครียดอย่างเงี้ยเราก็ต้องการอะไรที่มันแบบทำให้ใจฟูนิดนึง แต่ว่าเรารู้จัก balance แล้วก็กินสลับกับพวกผักผลไม้บ้าง ทุกคนรู้ข้อนี้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าลองทำดูนะ ลองสังเกตตัวเองดูดีๆ คือบางคนอาจจะแบบไม่รู้สึกอะไรเลย คือพิมพูดตรงๆนะ ก่อนที่จะมาเริ่มกิน healthy อ่ะพี่ก็กินพวกของมันของทอดน้ำตาลน้ำหวานอ่ะทุกวัน แล้วพิมก็รู้สึกว่า เอ้ย ก็ตอนนั้นไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ก็เพราะว่าร่างกายเราอะมันไม่เคยได้สัมผัสใน state ที่มันดีกว่าเดิมนึกออกปะว่าเมื่อก่อนพี่อาจจะอยู่แค่แบบห้าสิบ แต่พี่ไม่เคยได้สัมผัสช่วงที่แบบผิวพีมสุขภาพพีมความแข็งแรงพีมมันไปถึง แปดสิบอะเราก็เลยชินนะคะเราก็เลยบอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลย แต่ once เราเปลี่ยนพฤติกรรมเราเราแบบเราเริ่มดีขึ้น ผิวเราดีขึ้น รู้สึกแข็งแรงขึ้น fresh ขึ้นจนไปถึง แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยอะเราจะรู้เลยว่าอ๋อไอ้เมื่อก่อนที่เราแบบไม่รู้สึกอะไร เพราะเราไม่เคยมาเหยียบจุดที่แบบมันรู้สึก นึกออกปะผิวดีผิวกระจ่างใสอะไรเงี้ย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนได้ลองทำตามดูแล้วก็ใครมี trick อะไรนอกเหนือจากนี้ก็สามารถเมนบอกพิมพ์ได้นะเผื่อพิมจะทำตามบ้างอะไรอย่างงี้ เออ ก็เดินทางมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ พิมพ์ก็ขอฝากน้องตัวนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคน สี่สิบเก้า บาทหาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะ เข้าถึงง่ายงบนักเรียนนักศึกษาของดีราคาถูกมีอยู่จริง อยากให้ลองเปิดใจดู ใครที่เคยใช้แล้วผลเป็นยังไงชอบไม่ชอบก็มาเมนเล่าให้พิมฟังได้พิมอยากรู้ว่าทุกคนอะผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง ใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย